สบายดีมอน,นี่สิพ้ามารอเบิงนกท่าของพญเนะเราเป็นคนมกเลย้ยงนกท่าคือกันพี่น้องหล่โตอยู่เดี๋ยวสีพ้ารอเบิงเนาะขคันแซวอยู่พี่น้องหลยขนาดนกเขาก็มีพี่น้องนกเขาสองสามตุ่ม นีนะ่นาซีเมนนุกใหม่แล้วพี่น้องว่าท่านคันอยู่อคร์แน่น้อยหนึ่งเนาะแักว่างามของเราอยู่นี่ไก่ตีก็มีพี่น้องมีแตัตวโตงาม พอๆเราสามพี่น้องมือหนาจังสีผ้ามากคุยกับเราเนาะเรื่องนุ่งผ้าวั <c oughs> นนี้กับเขาจบคลิปแค่นี้พี่น้องไม่มีอย่างไรเนาะมือหนาพอกันไหมสบายดี